ใจกับมันแล้วแม่งก็ไม่ก็ไม่ดู
โดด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  mark เหลืองกัน mark เหลือง
โดดตรงไหน
mark เหลือง mark เหลือง
โอเค
แมวแมว Pochinki
<laughs> เมื่อกี้กูพาโพชินจิเลยกูบอกว่า Pochinki พวกคนจีนกับพวกญี่ปุ่นก็บอกว่าฮะ
ขอ warm ก่อนขอ warm ก่อน
อืมเพราะว่ากูพูดสวนไปไงว่าไอสัตว์เป็นคนไทยป่ะไอสัตว์ถ้าคนไทยกูพูดง่ายนะแต่กูว่า
เออ
ดูเช็คคนไหนเลย
ขอ warm ก่อน
เมื่อกี้แล้วเนี่ยแหละสู้กันทุ่งสังหารเนี่ยแหละโล่งๆแบบนี้แหละเมื่อกี้นะ
ถ้ามาแบบ
โอเคขอบ้านชั้นเดียว
ลูกซองลูกซองโอ้โห มีแต่ลูกซอง
เผลอๆไม่มีด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยมีคนรู้ดิมีเสียงเสียงเท้าเสียงเท้าร้องมา
คุยกันแบบต้องใช้ภาษาอังกฤษพูดอะ <laughs> I have I have a bandage <laughs> โอ้แบบอันนั้นเอง
เออ เล่นยากเล่นยาก
โอ้ยแต่มันก็สนุกในกับพวกนี้ มันพาไปหมดเลย มีกระเป๋าไหมโอเคเจอกระเป๋าแล้ว
คูณหก โอ้โหกูได้ได้ได้ปืนได้คูณหกแล้ว กูยังไม่ได้ปืนสักกระบอก
ได้แล้วได้ลูกซองเนี่ย น้ำมันไม่เอา
ลูกซอง
แต่มันมีรอบนึงเนี่ยกูโดดแบบไกลเลย แบบไปลงจอดดีๆน่ะนั่นแหละไอ้รอบนั้นก็จะได้ที่หนึ่งอยู่แล้วแม่งโดนไหลก่อนไหลดัก
บ้านนี้เปิดยัง
เปิดแล้ว
เอาคนเอาคนนะ
ใส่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 
อยู่หลัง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 
หลังไหนล่ะ
หลังหลังห้องนี่
ไอสัตว์รถรถเสียงรถเสียงรถเสียงรถ อยู่ไหนวะมองไม่เห็น
ร้อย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  อยู่หน้ามึงเลย
ร้อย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  ไหนวะ หลังต้นไม้ปะ รถมันปะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
มันไม่ขี่กลับมาขี่กลับมาขี่กลับมา
มันจะมาเอากูเนี่ยแหละ
ร้อยสี่สิบร้อยร้อยสี่สิบ
มันลงมันโดดแล้วนะมันโดดแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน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 
หลบหลบหลบหลังอันนั้นไว้นะ อ้าวไอ้เหี้ยต้องโดนชน ไอ้สัตว์สองตีไอ้เหี้ย
เยอะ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 
สองตีไอ้สัตว์
เหี้ยแม่งกลางลงปืน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันอันนั้นก่อน มันได้กวาดหมดเลยเนี่ย
เออคานมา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 
เมื่อกี้กูหลบดีแล้วนะแม่งยังเอาอีก หลบหลังอันนั้นอะหลังกองฟางอะ
เออหยุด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 
โดน โดนเฉย เช็คดีๆเด้อรถอยู่แถวนี้ ดีนะมีเครื่องดื่มชูกำลังอยู่ โอเค หมอบก่อนเลย
งูงูเล่นงูไปเล่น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 งูไป อยู่บ้านร้อยห้าสิบเลยอยู่อยู่บ้านอยู่อยู่บ้านร้อยห้าสิบ
เข้าวงก่อนนะ
อืม มันเหยียบมึงเลยวะเมื่อกี้นี่
โอ้ยเหยียบตัว
ไปแล้วไปแล้ว
ว่าว่ากูแอบดีแล้วนะแม่งยังเอาได้มันมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งเปิดเลย
เออ
รอรอก่อนเดี๋ยวแม่งไก่ตื่น
แม่งไถเอาเลยอ่ะอุ้ยเมื่อกี้กูตกใจ
มึงเอ๋มึงมึงไม่เปิดมันเนาะ
ตอน กูเห็นว่ากูก็ยิงเลยเหมือนมันโดดแล้วกูแม่งก็เอาเลยไอ้รถคันแดงนะ ไม่มั่นใจเว้ย
พูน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 
ใจเย็นใจเย็น เอาเลยวะ
อยู่อยู่ตรงโบสถ์ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ ตรงโบสถ์เลย ระวังเลยระวังเลยระวังเลย
นี่รถมีรถอยู่เนี่ย สภาพดีด้วยเนี่ย
เออเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
อ้าวกดผิดอีกอ้าว
เดี๋ยววงบีบรอไป เม็ดหนึ่งสองเม็ด
ไถ
สามเม็ด
ตรงไหนจะได้เข้าไปบวกนี่ ตรงไหน
อยู่ตรงบันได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  เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว โดนไปสามเม็ด
เกาะอย่างนั้นอยู่เลยเนี่ย เกาะหนึ่งอันเนี่ย <laughs> ก็เกาะสองอยู่วะ กูดังไหมล่ะ
อืม มึงมึงรอก่อนรอก่อน มันแม่งรับไม่ได้เลยอยู่ร้อยยี่สิบเลยแหละ
เฮ้ยคนเดินมาเดินมาแล้วเดินมาสองคนสองคนสองคน เห็นอยู่ปะ
ไม่รู้ไม่รู้
มันมาทางนี้เนี่ย
สองร้อยมาสองร้อยมาสองร้อยมา
ตรงไหนละสองร้อยข้างหลังอีกวะ
ขวากูขวากูเออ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 
ไอสัตว์กูโจ่งแจ้งด้วยนะไอ้เหี้ยอยู่พุ่มเนี้ยเนี่ย ข้างหลังก็มีคนนะ มันคานมาแล้วน่ะไอ้ตัวข้างหลังน่ะ ไอ้เหี้ยเสียงรถอีก รถเสียงเครื่องบินวะ
อยู่หลังเลยอยู่หลังเลย
หลังหลังก็มีเนี่ยตรงแถวโบสถ์อ่ะเดินอยู่นะ คานไม่ได้อีกคานยังเห็นกูตัวทั้งหมดอีก ตัวข้างหลังจะมาไหมล่ะตัวสองร้อยนะ
มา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  ไปแล้วไปแล้ว เหลือเหลือพวกเอออยู่โบสถ์
ร้อยสิบห้าวะ กูเห็นนั่นเนี่ยเดินอยู่นะเดินกำลังชาร์จนะกำลังมานะเอาอยู่ละ
ใช่ใช่อยู่โบสถ์อยู่โบสถ์ เออรอก่อนรอก่อนรอก่อน
สองตัวเลย
มาแล้วมาแล้วมาเอาเร็วเร็วเร็ว
ยังยังยังระยะกูยังไม่ถึงนี่ปืนกูนั่นมึงไล่ร้อยก่อนเลย
เจ็บเจ็บเจ็บสองเมตรสองเมตรสองเมตร
มันขึ้นเนินได้มันขึ้นเนินอะ ไอ้ยังไม่มีระเบิดด้วยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเดินกำลังเดิน นี่อยู่แถวนี้แหละมันอยู่แถวนี้มาแล้ว ระวังเตรียมเด้อ ไอ้สัตว์เอาลูกซองลูก
มันอยู่รูแดงมันอยู่รูแดงอยู่รูแดงอยู่รูแดง
เอาลูกซองจามหน้าได้ไหมเนี่ย กำลังไปกำลังไป
สองเมตรสองเมตรเจ็บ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 
กูถือลูกซองแล้วเนี่ย เออเจอแล้ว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 
เหี้ยคาเก้าแปด เออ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 
ไปแล้วไปแล้ว
ถอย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 
ล้มดาวหนึ่ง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 
ถอยมาถอยมา เออซ้ำเลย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 
ไอ้เหี้ยแม่งกระสุนหมด อ่ามาดิมาดิ ตาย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 กำลังไปกำลังไป
ไอ้หมดวะ
เออ
สวยสวย
มึงจะรอดไหมล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมียาอยู่บ่ล่ะ
เร็ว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 
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
มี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 
ดูคนได้ด้วย
แล้วแล้วแม่งเอารถเข้าวงเลยด้วย
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวกูไปเอารถเองเดี๋ยวมึงวิ่งเข้าวงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมึงอะไปเอารถเดี๋ยวปั๊มยางอะ
เออ
ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวกินเอเนจีดิ้งก่อน
โอ้
ดีนะแม่งกูจะเอาปืนนี้มาคิดถูกแล้ว
แม่ง เออสุดยอดสุดยอดสุดยอด
กูถูกปะกดขับกดขับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแวะรูทของกันนะ
เออ เอากระสุนฟ้ามาให้ด้วยเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวตัวเออมันอยู่ตายใกล้ๆกันดีกว่า
รู้ก่อนรู้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอตัวนี้ขอตัวนี้
ปลาปลา ปลาก็ไม่เอา
โอ้ยเหี้ยกล้องแปด ไอ้เหี้ยมีเอ้ยเป่าสามขอ นี่เฮ้ยมีกระสุนกระสุนอันนั้นอะกระสุนเทา
เออมันมีคูณหกมาเอามามามา
โอ้ยคูณหกกูไม่เอา เฮ้ย
คูณหกไม่เอาอ่ะ
<laughs> อย่าเปลี่ยนชุดไอ้สัตว์ ไอ้ยี่กูเปลี่ยนชุดแล้ว <laughs> โคตรตลกเลยสัตว์
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ไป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  ว่ากูเปลี่ยนปืนดีวะเดี๋ยวกูเปลี่ยนปืนก่อนกูขอขอกระสุนกูขอ
เฮ้ยคูณแปดคูณแปดพอนะ
ปืนไอ้กระสุนนั้นกูขอกูขอ เดี๋ยว
เออ
เอาตัวนี้แทนลูกซอง โอ้ ยา โอเค ไป อืม
น้ำก่อน ไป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  วงมีแล้ววงมีแล้วเอามามามา
มึงขับขับขับดิมึงขับเด้อ เดี๋ยวกูซ้อนละ
เออ
<laughs> เอา
อ๋อ
เออเดี๋ยวกูไปเองกูขับเองขับเองกูขับเองไป
ดีอ่ะ เออไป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 
โอ้รถเบรกสิครับ
ไป
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยเปลี่ยนชุดเป็นชุดกวาง
ห้าสิบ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 
ไหน มีคนปะ
แมน
อยู่ไหนวะ
สิบห้าสิบห้า
เอาตรงสโมกนั่นปะ
นี่ช่วง แมนแมนแมนเฮ้ยระวังก่อนระวังก่อนอย่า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 
วงบีบไปแล้วเนี่ย
เออรอก่อนรอก่อน
โอ้ยเหี้ยไกลด้วยนะ
เออเราหน่ะมีรถแล้วรอก่อนรอก่อน
รถรถมันอยู่ข้างหลังไง <laughs> กูทิ้งออกมาแล้วไปให้เข้าไปก่อนเฮ้ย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  ไอสัตว์ไอสัตว์กระสุนขึ้นมาเหี้ยกระสุนกระสุนกระสุน ตรงไหนวะ
ร้อยหกสิบร้อยหกสิบ
หาอยู่นึงหาลอกสิบบ่
อยู่หลังต้นไม้อยู่หลังต้นไม้
ต้นไม้ไหน หลังกูเลยเนี่ยหลังอ๋อเจอละ
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ไอ้เหี้ยลอยกูโดนกูละเอากูแล้วนี่ หลังข้างๆนะตายละ
มันอยู่ใส่วะ
อุ้ยไกลมากเลยนะ
ครับตัวอะไรล่ะ ตัวตำแหน่งเรียบร้อย
กูจะเดินหาอยู่แม่งโดนหลอยก่อน อ้อมระวังโดนอ้อมเลย
เอามาเอามา
พรุ่งนี้กูว่าจะเริ่มยิงแอดโฆษณานะ <laughs> นะมันหยอดอยู่นะ
มันเผาะเว้ยเนี่ย
<laughs> เฉียวหัวอยู่
เออเออถือเสือถือเสือถือเสือ
หยอดดีเว้ย
มันแม่งโคตรคอดีเลยแหละ
น่าจะวิ่งมาแล้วแหละวงบีบแล้ว
มันขี่รถมาแล้ว
วงนี้น่าจะแรงอยู่ โอ้ยไอ้รถคันแดงไอ้สัตว์กูจะไอ้เหี้ย
มันไปรับกูแล้ว
จำได้เลยรถคันแดงเนี่ย
เออเออเออยิงกูอีกแล้วยิงกูอีกแล้ว เออ
โอ้ยมันบีบแรงแล้วเนี่ยวงนี้นี่
เออโอ้โห
ตาย ขาเก้าแปดวะ เดี๋ยวขอดูกล้องกัน อ๋อมันฆ่าไอ้รถส้มเสร็จแล้วมันมันเจอเราไงส้มกูเจอกูพอดีไง ไอ้เหี้ยกูนึกคนละทิศเลยนะ โอ้อยู่ข้างๆ
ไป จะขับเหรอ
นะกูขับวะ เดี๋ยวกูลงก่อนนะ ระวังร่องน้ำมัน โอเคโล่ง เฮ้ยรถแดง
เป็นรถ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 
เบรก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 
ยิงยาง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 
โอเคเลย อ่ะเร็ว <laughs> ขึ้นแล้ว เร็วเร็วมาละ
บวกเลยแล้วกัน บวกเลยแล้วกัน
<laughs> มึงอยากบอกเลยพวกเอ็นโทจิจิเมื่อกี้ไปหมวน สองหนึ่ง <laughs> ว่าจะเอาลูกซองมาดาวหน้าแล้วแม่งกดลูกไม่ทันกดไม่ทันออกไปทำไม
บวกบวกบวก
แถวนี้ป่ะ
เออ
เบรกเลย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  เอา เดี๋ยวเช็คก่อนโอเคบ้านโล่ง
โอ้มันมันมัน มันเนี่ยเนี่ยสโมกสโมกขาวสโมกขาวสโมกขาวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอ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 
ระเบิดไหมล่ะกูมีระเบิดอยู่ ถึงไหมวะ
ตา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 หกสิบหกสิบหลังต้นไม้หลังต้นไม้
นี่ปะ กำลังไปกำลังไป อยู่ไหนมองไม่เห็นเลยเนี่ย
มี มีคนขี่รถมา
เอาไหมล่ะ
เฮ้ยรอยิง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 
กูว่าโยนระเบิดไปนะ อยู่ฝั่งไหนวะ โยนระเบิดไปฟังทางสโมกเนี่ย
อยู่อยู่ตรงหน้า smoke อยู่ตรงหน้า smoke
วะเดี๋ยวเดี๋ยวกูมีระเบิดอยู่ เอา molotov ไปก่อน
งูงู
อืม นั่นเบ้มาหากูแล้วเตรียมเล็งเด้อ ไอ้เหี้ย บักว่ะอยู่ไหนบ้างเนี่ยกูมองไม่เห็นเว้ย
เจ็บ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 
บนรถวะ
ทีมสี่เหี้ย
ฮะ
ไม่ไม่ไม่ตรงตรงแบบตรงแบบ smoke เลยตรง ตรง smoke ตรง smoke
ตรงไหนวะกูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็นเนี่ยกูโดดหาแล้วเนี่ย โอ้อยู่ข้างนอก โอ้ยเหี้ย
น็อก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 
เฮ้ยเราแถวแถวกูนี่แถวกูนี่ ตายละตายละตายละ
สวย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  ตายหมดตายหมดตายหมด
ตายหมดวะ เดี๋ยวเร็วเร็วกูจะปั๊มยาแล้ว <laughs> เร็วเร็ว ไอ้เหี้ยโดนไปครึ่งหลอด ไม่ไปหรอกเว้ยไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม
ปั๊ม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  ยี่
ตั้งปกคลิปว่าอะไรดีวะคิดไม่ออกเว้ย
นี่เป็นไร
ปกคลิปอะไรกูอัดไว้อยู่นี่
เล่นกับปาร์ตี้
เดี๋ยวไปคิดนะก็ได้ ว่ากูชอบตัดปกคลิปใส่โทรศัพท์มากกว่ามัน ง่ายดี
เออ
ตัดใส่ Photoshop แม่งเล่นยาก
ไป
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
เดี๋ยวเดี๋ยว รถมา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 
อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนให้กูสาดไหมล่ะ
เหี้ยเจ็บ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  ไปแล้ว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  กลับมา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 
นี่เด้มันมาอยู่เนี่ย
มันกลับมามันกลับมาสวยสวยสวย
มันอยู่นี่มันอยู่นี่อยู่นี่ ดาวแล้ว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  โอ้ยเหี้ยตาย
โอ้โห
มึงโดนเลย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้จะได้เลยเหรอ
โอ้โหสองตัวมันดาวหมด
สองตัว เออมันที่แรกมันจะยิงกูมันยิงกูไม่ได้เลยกูยิงตัวไอ้ฝั่งขวาเนี่ยแต่กูกำลังกระโดดแล้วก็เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนไม่ทัน โดนก่อนเลยโอ้ยเรียบร้อย
ร้อยเจ็ดสิบห้าข้างล่างเลยข้างล่างเลยข้างล่างตีนเขาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูอยู่ไกลมากเลยดิ
มันขี่ขึ้นมานี่วะ
กูอยู่ไกลอยู่ดิ
มันขี่ขึ้นมานี่มันขี่ขึ้นมานี่
กำลังไปกำลังไปวิ่งกำลังวิ่งไป ยิงก่อนยิงเลยยิงก่อนเลย กูออกมาไกลเลยนี่
เฮีย
โอ้
ไม่ซ้ำกูด้วยไม่โอ้
อยู่ไหน
โห เวลห้าร้อยอย่าลงมาอย่าลงมาห้าสี่คน
เดี๋ยว
เออ
โอ้ยเหี้ยระเบิด
วิ่งวิ่งหนี
วิ่งสิครับวิ่งสิครับปั๊มยาเลย
อยู่ก่อนอยู่ก่อนนิ่ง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 เลยนิ่งนิ่งนิ่งเลย
ไอสัตว์ใช้ดิ
มันมันได้ยินเสียงนิ่งก่อนนิ่งก่อน นิ่งนะนิ่งนะนิ่งนะนิ่งก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวกู อยู่ตรงไหนเยอะ
ขวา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 อยู่บนหัว
ขวาไหน นี่ปะ
ซ้ายอยู่หน้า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 ขวาขวา
กูหาอยู่นี่
รอรอ เนินนะเนินนะ อยู่หลังอยู่หลังอยู่หลังอย่าอย่า นิ่งก่อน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 
ไอ้เหี้ยระเบิดหมดแล้วเนี่ย
อยู่อยู่อยู่บนหัวขวา
นี่ปะ
ขวาขวาอยู่บนเออใช่อยู่บน อย่าอย่าไม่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  นั่นนั่นแหละอยู่ตรงขวาเยื้องเยื้องขวาเยื้องขวา
นี่วะโอ้โหเจอแล้วเจอแล้ว
เออเห็นไหมน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันไปก่อน
รอก่อนรอก่อนรอก่อนรออย่าอย่าอย่า
รอรอไอ้เหี้ย หมอบแล้ววะ ไอ้เหี้ย ไอ้ อู้ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งติดในนี้
ติด
ไอ้ไอ้นี่นึงดูกล้องกันตายก่อนอันดับสิบสอง
เฮ้ย
กำลังจะกดเลยแม่งติดอันนี้ก่อน นี่ลากกูวันนี้ ยังไม่เห็นเลยเดี๋ยวรอบแรกไม่เห็นเดี๋ยวเห็นแล้วรอบสองเห็นแล้ว
กูเห็นกูเห็นมันแล้วกูเห็นหัวแล้ว
เรา วี เอส เอส มันจะมาใส่กูเลย สงครามจิตวิทยา
มีลูกซองบอกเดียว
โอเค นิ่งละ อยากได้พวกคูณสองกับ red dot อะอย่างงี้ มีไหม
มีมีมีเรา
เหี้ยหลังกูไอสัตว์
อืม
ไอ้เหี้ยไหนวะ หลังบนข้างบนอะข้างบนข้างบนข้างบน
เดี๋ยวเดี๋ยว ซ้ำเลยบอก
ไอสัตว์ กูหาเออมันยังไม่ซ้ำมันยังไม่ซ้ำ ไอ้เหี้ยออกไปไม่ได้ด้วยเนี่ย
ไหนวะ อยู่ตรงไหนทิศทิศไหนทิศไหน
อยู่ข้างบนอะข้างบนโบสถ์อะแถวโบสถ์ดู โอ้เจอแล้วไอ้เหี้ยหลังหลังกำแพง ตายแล้ว ไอ้ อุตส่าห์ค่อยๆเดินแม่งลอยหลังกูอีกแล้ว หลังกำแพงฝั่งตรงข้ามเลย มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วมันเดินแล้วหลังมึงหลังมึงหลังมึง ตรงศพกูเลยนะน่าจะเป็นอันนั้นแล้ว
เดี๋ยวนะมีตรงหน้าเราตัวหนึ่ง อืมไปเลย
มันไปเคมศพกูแล้วมั้ง มีเคมแล้วมีเคมศพกูแล้ว
อะไร
นั่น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 เห็นเห็นตัวอยู่
เดี๋ยวเรารอก่อนรอก่อนรอก่อน นิ่งเกิน
นี่เหี้ยสงครามจิตวิทยายังไม่น่าตายก่อนเลยกู เพิ่มเสียงนะฟังเสียงเลยช่วยฟัง
ใช่ใช่ฟังเสียง เดี๋ยวเงียบก่อนนะ
ข้างซ้ายข้างซ้ายข้างซ้าย
ใช่ใช่ฟัง
ระวังตรงประตูบ้านด้วยเอ้ยเอ้ยมาผ่านประตูบ้านมาแล้ว
อะไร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 เดี๋ยวเรารอก่อนรอก่อน
เนี่ยเดี๋ยวอยู่อยู่ตรงประตูบ้านพอดีเลยนะ
<laughs>
<laughs> ออกเลยก็ออกแล้วไปทางขวาฝั่งขวาฝั่งขวา
ใครนิ่งก่อนเว้ย นิ่งก่อนได้เปรียบ
เชี่ยแม่งนั่นนิ่งวะ
ใช่มันนิ่ง
อ๋อลืมไปศพกูมีกระทะด้วยนะ
ขวากูเลย
ระวังซ้ายด้วยระวังซ้ายด้วย
มามามา ซ้ายฟัง
ขวาขวาด้วยนั่นเห็นเห็นมาแล้ว
เออ
เดินเข้าไปเปิดเลย อย่างว่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ่ะแล้วแล้วเตรียมอ้อม อ้อมแล้วอ้อมแล้วซ้าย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  ไปแล้วไปอือไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้โห อุ้ย นี่สกาเลย
แม่งเด็ดเดี่ยวจริงๆมือสังหาร โอเคสำหรับคลิปนี้ ไม่ไหวละกินข้าว มา